5 เหตุผลชวนยิ้มชวนคุณไปฮากับเก้า จิรายุในแสนสนั่นพันสั่นสู้หนังตลกสุดแสบให้คุณหัวเราะเปิดปี 68 เตรียมอารมณ์ดีกันตั้งแต่ต้นปีกับภาพยนตร์ไทยแนวเบาสมองสุดฮาเรื่องแรกของปีอย่างแสนสนั่นพันสั่นสู้ผลงานล่าสุดของพระเอกหนุ่มเก้า จิรายุละอองมณีที่กลับมาพร้อมกับบทบาทชวนอมยิ้มตามสไตล์ถนัดอีกครั้ง ที่ไม่ว่าจะหนังหรือซีรีส์ตลกเรื่องไหนมีแต่ทำถึงตลอดจนแฟนๆเรียกร้องอยากให้เก้ากลับมารับบทสายฮาอีกครั้งแต่ก่อนจะไปปล่อยจอยให้ enjoy กับผลงานชิ้นนี้นี่คือ5เหตุผลชวนยิ้มที่อยากชวนคุณไปฮากับเก้า จิรายุในแสนสนั่นพันสั่นสู้ 1. ฮาสนั่นสวมบทนักมวยนักสู้ลุยไม่ถอยขึ้นแท่นพระเอกหนุ่มที่สวมวิญญาณมาแล้วหลายสิบบทบาทสำหรับเก้า จิรายุแต่กับบทนักมวยยังถือว่าแปลกใหม่ชวนท้าทายทีเดียวจะเป็นอย่างไรกับเก้าในบทบาทนักสู้ที่ขอต่อยแบบไม่มีถอยแต่ด้วยฝีมือที่อาจจะยังด้อยกว่าคู่แข่ง ในหนังเรื่องนี้เขาจึงต้องออกตามหาปรมาจารย์สายมวยมาสอนเทคนิคการปล่อยหมัดเพื่อน็อกคู่ต่อสู้ให้ได้โดยงานนี้หนุ่มเก้าถึงกับทุ่มสุดตัวฝึกมวยเพื่อความสมจริงให้ทุกซีนที่ขึ้นสังเวียนออกมาทั้งหนักทั้งฮาปล่อยหมัดฮุกปล่อยมุกสลับกันไม่หยุด 2. เคมีสุดลงตัวแท็กทีมตัวพ่อตัวแม่สายฮาเก้าฝนงานนี้เรียกว่าไม่ฮาเดี่ยวเพราะตัวละครแสนนักมวยของเก้า จิรายุ ได้มูมูสาวสายออนไลน์ซึ่งรับบทโดยฝนสนันทฉัตรธนภัทรพิสารมาคอยส่งกำลังใจให้ตลอดทั้งเรื่องแค่เห็นตัวอย่างฉากของทั้งคู่ก็ทั้งยิ้มทั้งฮาแล้วเพราะรับส่งมุกผลัดกันหยอดความน่ารักได้แบบเต็มๆโดยเรื่องนี้ถือเป็นการโคจรกลับมาเจอกันในรอบ10 กว่าปีของทั้งคู่แม้จะไม่เจอกันนานบนจอแต่เคมีถือว่าล้นท่วมจอเลยทีเดียว นอกจากนักแสดงจะเขินกันเองแล้วยังส่งต่อความเขินมาให้ผู้ชมอีกด้วย 3. comeback ในรอบ 7 ปีของพิงลำพระเพลิงจะไม่ให้ฮาสนั่นทั้งเรื่องได้อย่างไร เพราะแสนสนั่นพันสั่นสู้คือการกลับมาภาพยนตร์ครั้งแรกในรอบ 7 ปีของพิงลำพระเพลิงที่ชื่อนี้มีแต่รอยยิ้มซึ่งเก้า จิรายุเผยว่าเขาเองเป็นแฟนคลับมุกของพี่พิงมานานแล้วผมเคยดูหนังของพี่พิงและชอบมุกเขามากคือหนังเขาทำให้เราหัวเราะทั้งน้ำตาได้และต้องบอกว่าในชีวิตผมจะมีผู้กำกับ4คนที่ผมเรียกว่าจตุเทพที่อยากร่วมงานด้วยซึ่งพี่พิงเป็นหนึ่งในนั้นครับหนุ่มเก้าการันตีความฮาขนาดนี้ในหนังจะขำเบอร์ไหนต้องไปดู 4. ขนทัพด้วยตัวฮาแห่งยุคแท็กทีมปล่อยมุกแบบรัวๆระดับความฮาแบบกรามค้างของแสนสนั่นพันสั่นสู้แม้ว่าจะได้ตัวพ่ออย่าง พิงลำพระเพลิงและ2ตัวลูกอย่างเก้าฝนมานำทีมหัวเราะแล้วหนังยังขอพาเหรดเหล่าคนฮาแห่งยุคมารวมพลกันไว้แบบแน่นจอเริ่มจากอาไทยที่ขอมาปล่อยมุกแบบลื่นไหลให้ฮากันหลายตับกับบทเพื่อนสนิทของสนั่นรวมด้วยตัวพีคสายโซเชียลอย่างยัดเฟดเฟ่ต้าเฟดเฟ่โจ๊กไอศกรีมที่ปล่อยมุกฮาแบบคูณ3ในบท3ครูมวยสุดแปลกแต่ประสบการณ์โชคโชนงานนี้จัดเต็มแน่ 5. ไอเดียสุดฮาเพราะมีแพนด้าในจินตนาการแค่เส้นเรื่องหลักของแสนสนั่นพันสั่นสู้ว่าสุดแล้วแต่ไอเดียเสริมสุดยิ่งกว่า เพราะนอกจากเพื่อนมนุษย์ที่แสนต้องเผชิญแล้วเขายังมีเพื่อนในจินตนาการอีกด้วย แล้วที่พีคยิ่งกว่าคือเพื่อนในจินตนาการไม่ใช่คน แต่กลับเป็นหมีแพนด้าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเก้า จิรายุต้องปล่อยมุกฮาสวนกับหมีแพนด้าที่ไม่มีอยู่จริง นี่คือหมัดเด็ดของหนัง ที่ไม่ปล่อยช่องให้คนดูหยุดฮากันเลยทีเดียว แต่หมีแพนด้าเพื่อนในจินตนาการจะฮาจะน่ารักเบอร์ไหน จะปล่อยมุกได้หรือไม่ ต้องไปติดตามกัน แฟนหนังไทยเตรียมไปฮาให้ดับเครียดกันกับ แสนสนั่น พันธุ์สั่นสู้ หนังเบาสมองจัดเต็ม ที่เก้า จิรายุ ขอจัดหนักทุ่มสุดตัวห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น